สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผวาโควิดยังไม่ทันซาอีโบลากลับมาระบาดอีกรอบพบตายสี่ศพเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่กระทรวงสาธารณสุขแพทย์หญิงพันประภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบคเปิดเผยระหว่างแถลงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ว่าล่าสุดสหภาพครูในประเทศอังกฤษได้แสดงความกังวลเชื้อโควิด สิบเก้า อาจระบาดภายในโรงเรียนหลังรัฐบาลอังกฤษประกาศให้เริ่มเปิดการเรียนการสอนได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งเร็วเกินไปถึงแม้จะมีการจำกัดนักเรียนให้ไม่เกินสิบห้าคนต่อหนึ่งห้องเรียนก็ตามการจำกัดจำนวนนักเรียนต่อห้องยังส่งผลให้ห้องเรียนมีไม่เพียงพอบวกกับต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยดูแลนักเรียนให้รักษาระยะห่างต่อกันซึ่งถูกมองว่าไม่สามารถทำได้จริงแพทย์หญิงพันประภากล่าวต่อว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลอังกฤษได้ประกาศผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์ที่อนุญาตให้ประชาชนสามารถรวมตัวกันได้ไม่เกินหกคนแต่ยังคงต้องรักษาระยะห่างเว้นระยะทางสังคมในที่สาธารณะในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเตือนว่าอังกฤษผ่อนปรนล็อกดาวน์เร็วเกินไปเนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดอกเตอร์ทีโดโรส อัสฮานอม กีบรีเยซุสผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าได้รับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาหกรายเสียชีวิตแล้วสี่รายเหลือรักษาในโรงพยาบาลสองรายการระบาดเกิดขึ้นในเมืองบังดาคาทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเป็นการระบาดครั้งที่สิบเอ็ดของประเทศที่มีไวรัสร้ายแรงส่งผ่านของเหลวในร่างกายและมีอัตราการเสียชีวิตร้อยละ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบ ขึ้นอยู่กับการระบาดของโรคดังกล่าวแพทย์หญิงพันประภากล่าวว่านอกจากนี้คองโกยังต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ติดเชื้อสะสม สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รายเสียชีวิตแล้ว เจ็ดสิบสอง รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ